เออ กูช่างหัวแมงเถอะ กูไปฝั่งนู้นละ
ว้า
อะไรวะ ผมตามนี้ลงมานี่ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลงมาตรงนี้ เฮ้ยเหี้ยพ่อมึง
เออเกือบล่วง อันนี้ไง มันจะดูดแก๊สไว้เว้ย
ตาย
มันดูดแก๊สไว้ผมก็ฟันเลย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวขอโกงกันเลยนะ เดี๋ยวขอ
ตรงนี้ตรงนั้นมีของบอกเอา
เออล่วง
บล็อกขึ้นเลย
โอ้ย
นี่ไง
โอ้ Snow Queen อยากเห็นหน้าหน้าเธอเป็นไงวะ
แล้วเป็นตัวพิเศษด้วย ไม่เห็นหรอกเพราะมันบินอยู่
อ๋อเห็นละ
แล้วมันมีเกาะอะ
กูตีทะลุไอ้สตาร์ท
เอาละฝั่งนี้
จิบจิบจับมันขึ้นได้ปะวะ เด้ คุณอยู่ไหนอะ
ลงมาแล้ว
คุณนี่มาดูนี่กัน น่ารักวะ
เบย
เอากลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปเป็นสายลับบ้านเราใช่ป่ะคุณ
อืม
เอาเฮ้ย
<laughs>
เอากลับบ้านนะมันจะเป็นสายลับด้วยคุณรู้ป่ะ
ต้องเอาไปครบสี่ตัวเลยนะ
<laughs> คนดูจะรู้จักป่าวะ
I don't know เออ เอ้ยเข้าไม่ได้ ยังเข้าไม่ได้คุณ
ทำไม
ต้องผ่านเงื่อนไขก่อนหรือเปล่า เพราะว่ามันยังเข้าไม่ได้ เห็นไหมว่ามันจะมีบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่อะ แต่ว่าเข้าไปยุ่ง
เนี่ยวะ
เราเข้าเราคนเข้ามามันจะมีบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่ ตรงหน้าจอคุณอะจะทำอะไรมันไม่ได้เลย
เออ
มันจะมีบล็อกสี่เหลี่ยมเห็นปะล่ะไอ้นั่นแหละ แสดงว่าตรงนี้ยังไม่ปลดล็อกเว้ย อ่าทำยังไงวะ
ใส่ใส่ก็ต้องตีโทก่อนทั้งนั้นอะ
achievement เสร็จแล้วตีได้เลยหรือเปล่า ไม่รู้
แล้วมันพ่นเหี้ยอะไรน่ะ
ไม่ได้เลยนี่ไงได้แล้ว
อ๋อคืออ๋อด้วยความที่ผมกินไปแล้วไงคุณ
แล้ววิธีฆ่ามันจะฆ่ายังไงวะ
ตีไปเรื่อยมั้ง
ไม่ไม่ไงมันจะงอหัวขึ้นมาเรื่อยๆไง
ก็ตีจนไม่เหมือนมันตีไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
ถ้ามันตายเลยแสดงว่าแบบไม่รู้แต่ทุกที่มันต้องหัวต้องงอกหายไปหัวหนึ่งแล้วก็หัวงอกเรื่อยๆอะ
ต้องตีตรงไหนวะทำไมกูไม่เห็นวะ คุณคุณลองคุณลองหยุดตีดิ อ๋อก็ตีโดนนี่หว่า ไม่ผมรู้สึกผมตีไม่โดนวะ อ้าว
มันไม่มีไม่มีงูไม่งอกหัวเลยเลยวะ
อ๋อ เก็บหัว แล้วก็มีเนื้อไฮด้าครอปเอาไปกินเล่นนะคุณ ผมกินไม่ได้
เพิ่มเพิ่มโคตรเยอะเลย
ผมเป็นมังสวิรัติ ผมเป็นมังสวิรัติผมกินไม่ได้
เพิ่มโคตรเยอะ เพิ่มต้องสิบแปดอาหารอะ
โอเค เมื่อกี้
เหลือ
เราทำการ ฆ่าไฮด้าไปแล้ว โดยที่แบบว่า ไม่รู้วิธีตอนแรก มันต้องไปเอาซุปมาก่อนใช่ไหมคุณ
ใช่ทุกเป็นพอผมยังไม่ได้กิน
อ่า ซึ่ง ลักมันก็เลยตีไม่ได้ ซึ่งผมนั้นเนี่ย ผมกินไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็เลยไม่รู้ แล้วแบบมันต้องกินด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
แต่ แต่มันต้องกินด้วยเหรอวะ
ไม่ต้องกินไว้ผมไม่อะไรชีเมนต์มา แล้วในกล่องได้อะไรมามั่ง
ก็มีแค่มีไอ้ Fairy Bud
มีตะเกียงไหม
ไม่มี มี Fairy Bud เนี่ย กับหัวของมัน
ผมต้องการตะเกียง อืมแต่ไปได้มั้งมันไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้มันมันปลดล็อกอะไรแล้วนะ
มันนี่
พื้นที่อะไรสักอย่างของแม่งมันอยู่อะ
ใช่
ของมอดอะ
อ่ะต้องไปเลย
เดี๋ยวเรา
ไปเคปโทต่อ
เราไปเคฟโทกัน เป็นบอสตัวสุดท้ายที่เราจะตี แล้วเราจะจบ part นี้กันนะครับผม
มาแล้วคราวนี้ไม่โดนฝนแล้ว
เออ
มันมีถ้ำอยู่แถวนี้จำได้
ขุดได้แล้ว
ไหนว่าถ้ำอยู่ไหนเจออยู่ เดินมาเล่นเจอถ้ำ ถ้ำหายไปแล้ววะ ทองเอาเก็บไม่ได้เพื่อนโอ้ยเพื่อนตัวไปแล้ว เจ้ตัวเอง ไม่อยู่ชั้นไหนวะชั้นบนหรือชั้นล่างวะ
ว่าฉันบ่นวะ
นี่ไงข้างบน จะเอ๋ตัวเอง นี่ไง
อ้าว แค่นี้
จ่ายมอง
อ้าวมันผมยังไม่ทันเห็นหน้ามันเลยจะตายห่าแล้วเอา
เอา
ไอ้ แล้วขึ้นยังไง
มันมันมันมีอีกหลายตัวเลยนะแถวนนท์อ่ะเออคุณลองเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะเจออีกเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวมันมีห้องอะไรเหมือนเป็นห้องอะไรด้วยเนี่ยคุณ ข้างบนป่ะเนี่ย ไม่ใช่ดิมันต้องอยู่บรรทัดเดียวกันในตอนเนี้ย ไม่ใช่ละอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างเนี่ย
นี่ผมก็ไม่รู้
เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยข้างล่าง
เคโทเคโทเต็มไปหมดเลยคุณ นะเนี่ยเห็นหน้านี่ไงเคโท
เปิดบัฟ อ้ว
เบอร์
ลิตเติ้ลโท
เพื่อ
หน้าตามนดูโง่อย่างวะ
เต็มไปหมดเลยเคโทเอ้ยแล้วก็มีอันนั้นด้วย
อะไร
บล็อกโคตรใหญ่
อะไรอะ
เฮ้ย Radiant เฮ้ย Radiant อะไร ruby เฉย เก็บไม่ได้ เอ้ยดีวาย ruby
โอ๊ะ
อ้าวเรียบร้อยเพื่อนกูแตก
อะ เดี๋ยวกูก็กินซุปไม่ใช่เหรอวะ
อ่ะเพื่อนเข้ามา ดีวาย ruby เก็บไปแล้ว ไอ้ไอ้ obsidian ใหญ่ๆนี้ต้องขุดได้นะแต่ว่าต้องคับที่ขุดอันใหญ่
โอ้ Escape with เคลียร์เคลียร์ตรงนั้นให้ผมหน่อยดิคุณ
เกียร์ละ
โอเคไปโดนไฟ
มันเกิดเรื่อยๆเลยพวกโถม
ขึ้นขึ้นไหมคุณ
ได้ได้
เดี๋ยวผมทีเดี๋ยวผมทีพีไปไอ้นี่นะ ข้างบน โอเค
คุณไม่ได้เก็บกระเป๋าที่คุณใส่ไว้อะ
ฮะ
กระเป๋าคุณยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยไอ้กระเป๋าที่ใส่ช่องสล็อตข้างในคุณอะ
ของมันเต็มอะดิ
เดี๋ยวผมเก็บไปให้แล้วกัน ขึ้นไปข้างบนยัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นข้างบนตรงเนี้ยไม่ใช่ไปนู่นสิวะ
ไม่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ ผมเลยรีบหนีวาร์ปมาก่อนเพราะเลือดผมจะหมดด้วยเมื่อกี้
โอเคเอาเซียกันใหญ่ต้องเอาพีเอกันใหญ่มาพูดอ่ะ คุณมาปุ๊บผมผมติดไฟเลย
เปิดบัฟ โอ้
ขึ้นไปข้างบนยังไง
เรามาทางไหนก่อน
น่าจะขุด มาทางไหน
อ๋อจำอ๋อจำได้ผมขุดแล้วมันร่วงมาไม่ใช่เหรอ
ขุดขึ้นไป อาจจะร่วงลงมา
ผมมาร่วงลงมาแล้วมาจากรูไหนก่อน ลงมาจากรูไหนวะ ไม่ใช่มันมันมาจากฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอวะ จะจบคลิปก่อนไหม
เฮ้ยเราต้องไปข้างบนก่อนเลยจะจบเลย
จะจบเลยตอนไปคือไปข้างบนใช่ไหม
ได้ ไปไปไปผมขึ้นมาแล้ว
โอ้ยผิด ผิดกูแม่งน่ากลัวยังวะ
ขึ้นไปข้างบนนี่หมายถึงข้างบนท้องฟ้านะ
อ่าฮะ นี่คือกูใส่กูใส่แหวนกันพิษนะเนี่ยกูยังโดนพิษอีกอะ
ค่อยไปตัด ผมอยู่ตรงข้างหน้านี้ละ เรียวตะเกียงจินนี่มาปลดปล่อยมัน
แล้วตะกี้จินนี่อยู่ไหนก่อน
คุณไม่ได้เหรอเมื่อกี้
ไม่ได้
แต่มาขึ้นตรงคุณนะผมก็นึกว่าคุณได้
ผมไม่รู้ว่าผมตายบ่อยอะไอ้เหี้ยลงไปกูก็ตายโคตรงงเลยสัส หรือว่าผมเก็บใส่กระเป๋าไปแล้ววะ หน้าตาเป็นไงก่อนไอ้เหี้ย
ก็ตะเกียงเลยเตียงให้นึกถึงตะเกียงจินนี่ก็คือตะเกียงจินนี่เลย อ่ะเรา เอาเมล็ด bean ผมหายไปไหนหมดอ่ะไอ้ magic bean ผม
ผมผมมี magic bean อยู่
อันนี้ไงผมเก็บไปกองนี้ แล้วทำไงวะ
เฮ้ย โอเค เมนหลักนี่คือตอนแรกกะจะมาแค่ตีบอส บอสทุกตัวใน Twin Forest
ก็ quest มันไม่หมดก็เอา quest ให้หมดเลยไง แค่นี้อะไรไปขึ้นไปดูตัวเองข้างบน
โอ้ ขึ้นไปดูตัวเองข้างบนคือเหี้ยอะไรวะ
โอ้ มันจะเป็นเราตัวใหญ่มั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม
ลัดขึ้นเลยขี้เกียจ แม่งสูง เหมือนกัน ลวง
ผมก็กลัวร่วงเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ลวงเออเอ้ย เนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้ว แล้วก็มาเจอตัวเอง
กำลังถึงกำลังถึง
นี่
เดี๋ยววะ
นี่ตัวเอง เจอตัวเองในข้างบน
The fuck
มันเป็น skin ตัวเองใช่ไหม
เออ
เห็นไหม มันไม่ใช่ skin ผมอะของผมจะเห็นเป็นผมเองไง นี่ไงพี่แอร์กันใหญ่
เมื่อกี้กี่ช่องเนี่ย
ห้องเดียว ดับใหญ่
โอ้แต่ แต่กว่าจะควักขึ้นมา ยิ่งโง่
ตัดต้นไม้อันใหญ่ได้เฮ้ยตัวพิเศษโอ้ฟ้าลงหัว
ต้นไม้อันใหญ่
แค่อยากจะมาไปขุด obsidian ใหญ่เฉย ขุด obsidian ใหญ่ใหญ่อยู่แล้วกัน
ฮะ คุณคุณลงไปแล้วเหรอ
ขุดข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดคลิปข้างบนไอ้ตัดจบข้างบน
ตะจุกข้างบนเลยเหรอ
มัน มันไม่ได้ขุดแล้วอันใหญ่มันแค่ไอ้บล็อกที่เดียวที่มันอันใหญ่เฉย
ใช่ผมผมมาตัดไม้อะแล้วแบบไอ้เหี้ย
ๆมันก็ยังแตกเป็นเศษอันเล็กๆอยู่ดี
ใช่แต่
ผมก็นึกว่ามันตัดแล้วมันได้บล็อกอันใหญ่เลย
แต่พอวางมันจะเป็นอันใหญ่นะคุณ
ใช่เออแต่พอวางเป็นอันใหญ่นี่หว่า แต่ว่าไอ้ข้างล่างนี่ obsidian มันเป็นเก้าบล็อกเลยนะเนี่ย
น่าจะมากเดี๋ยวขอนับก่อน ใช่เก้า หนึ่ง ไม่ใช่ว่ะคุณ มันเป็นสามคูณสี่อ่ะคุณ
อ่ะคุณลงมาข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ก็คุณบอกจะขึ้นมาข้างบนไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมเห็นผมเหมือนเห็นผมเห็นคุณข้างล่างไงผมก็เลยงง ต้องอยู่นิ่งๆห้ามแบบห้ามขยับเลยนะถ้าจะขุดอ่ะ
กำลังเทเลยว่ากูตีไกลได้ขนาดไหนวะ
นี่ นี่หน้าบ้านเราเลย
หน้าบ้านเราเลย
หลังเดินมาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปเคลียร์ไอ้นั่นก่อนไหม เนี่ยผมตีเออ ฮะ เหี้ยดาบแม่งโกงว่ะดาบตีกูร้อยเมตรด้วยความที่ตัวแม่งใหญ่ด้วย ทำไมมีขดตรงกูสี่อันวะเนี่ย
เกิดโคตรเร็วเลย
จริง โอ้ โอ้
ตัวพิเศษ ตัวพิเศษเกิดข้างบนด้วย
อ๋อ ไอสัตว์
อุ้ย <coughs> จะได้ปิดคลิปไหมเนี่ย แต่แม่งตีโคตรแรง
แต่มันตีช้าไง โอ้
แล้วของ
แต่มันตีแรงไง
โอเค แย่แล้วผมยังไม่ตายนะ ผมรอคุณมา
กูโดนเหี้ยอะไรอีกวะ
ผมเก็บของตัวเองไม่หมด แม่งตีโคตรแรงเลย โอ้ย
โอ๊ย
อุ้ย โคตรแรง
ว่ามาหาผมได้ปะ
เดี๋ยว แป๊บนึงผมเก็บของตัวเองไม่หมดเลย
เฮ้ยมันไปหาคุณสามตัวแล้วคุณ
เห็นละเห็นละ ไอตัวที่มันถือดาบอะโคตรแรง ตัวที่มันไม่ได้ถือดาบใส่เกราะไม่แรงเลย เออให้ผมเก็บของใส่กล่องเถอะพี่ อ๋อ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนข้างล่างดีวะ
ปีข้างล่างดีกว่าคุณเร็วเร็วเร็ว
ข้างบนแม่ง
มาอีกแล้วคุณมาอีกแล้ว
ผมเก็บของตัวเองยังไม่หมดเอ้ย เรามันมาเกิดอะไรตรงนี้วะ
แล้วเป็นตัวอัตตาด้วยคุณ
ที่ผ่านละ
อู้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 
ตกไปอยู่นู้นนะ
ผมรอเดี๋ยวผมรอผมรอตัวอัลตาให้
ตายซะตายให้หมด
เดี๋ยวดาบไอ้ที่นั้นผมอยู่ไหนวะ
ตัวตาตายห่าแล้ว ฝันโง่เลยเฮ้อเฮ้อเออเออ
โอ้โหนี่นี่ขนาดนี่ขนาดกูแบบตัวกูมีดูดเลือดนะเนี่ยไอ้เหี้ยวาร์ปกันรัวๆคลิปเนี้ยกูบอกเลย
จริง จริงขนาดมีดูเลือดไม่ยังไม่ขนามือมันเลยวะ
เหี้ยด้วยความที่ตัวมันใหญ่ไงคุณไม่เข้าใจ
แจนพีแอคดรอปเต็มเลย จะดูว่าตัวต้ามัน drop อะไรของก็จะเก็บไว้หมดเลย
มาทำงี้ดีวะกูงงไปไปลงข้างล่างลงล่างคุณลงล่างเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยอุ้ย ของผมเก็บหมดยังวะ ของไม่ drop เต็มเลยทำไมมอนมันเกิดเยอะจังวะ ของเก็บหมดยังเก็บหมดแล้วตอนนี้ ลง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 
ไอ้เหี้ยกูไม่ปิดข้างบนละไอ้สัตว์เจ้าวะ
แป้ง แป้งไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้น
ไอ้เหี้ย
คือไม่ได้คิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนั้นนะเยอะจนเวอร์เลย
ไอ้เหี้ยอย่างเวอร์อะ เอาละครับผมเราสมดุลท่านครับผมคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม <laughs> เหี้ยของยักษ์ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมเอาชีวิตรอด ต่อใน อี พี หน้าครับผม อี พี หน้าผมไม่รู้จะมาทำอะไรน่าจะ ไปตีพวกใน สวรรค์มั้งหรือไม่ก็น่าจะลงไป Nether เนี่ยครับผม แต่ว่าเราก็ยังมี quest อยู่ตอนนี้ วันนี้เราเคลียร์ Twin Forest ไปข้างหน้าอาจจะไปเคลียร์ เอเวอร์ดอร์ หรือไม่ก็เอเวอร์บิงเกอร์นะ ตอนเนี้ย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย